มิตรภาพไม่ห่างหาย ถ้าสหายไม่ติดหีกูรู้ว่ามึงเงียน กูก็เงียนไม่แพ้มึงหรอกไอ้สัตว์แต่กูเลือกมึงไง แต่มึงเลือกหีไม่เลือกกูไอ้ได้หี ไอ้เหี้ย
คบกับเราอ่ะ เธอไม่ต้องคิดที่จะจริงจัง แค่เธอล้างเคยมาย้ายพัก